อยู่กับความจริง เป๊ปรับแมนซิตี้ต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ เป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับเฮดโค้ชของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับว่าทีมอาจจะต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์หลังฟอร์มยอดแย่แบบต่อเนื่องนะครับเรือใบสีฟ้าครับบุกพ่ายกับลิเวอร์พูลไปสองประตูต่อศูนย์และก็เป็นการแพ้นัดที่หกจากเจ็ดนัดหลังสุดรวมทุกรายการเลยนะครับซึ่งกุนซือชาวสเปนยอมรับว่าทีมรับมือกับความดุดันของเจ้าถิ่นไม่ได้เลยและอาจจะต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์นะครับโดยเป๊ป กวาร์ดิโอลากล่าวว่าผมขอแสดงความยินดีกับลิเวอร์พูลเราจะเริ่มต้นใหม่จากศูนย์และมันยากที่จะเชื่อเรื่องนี้เรายอมรับความจริงตามที่เป็นและก็ต้องเร่งฟื้นฟูร่างกายผมอยากจะได้ทีมกลับมาอยากจะได้นักเตะกลับมาผมพึ่งพานักเตะเหล่านี้มากเราจะรอดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อจบฤดูกาลผมมีความรู้สึกว่าจากจุดนี้เราสามารถสร้างบางสิ่งบางอย่างได้บางทีคุณอาจจะบอกว่าผมเพ้อเจ้อแต่ผมรู้สึกว่าเราทำได้ช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแรกลิเวอร์พูลนั้นหยุดไม่อยู่เลยพวกเขาเริ่มเกมได้อย่างแข็งแกร่งเราพยายามครองเกมและจ่ายบอลให้ได้มากที่สุดแต่มันก็ทำได้ยากเราไม่ได้คิดว่าเราสามารถแพ้ได้ หนึ่งถึงสอง เกมแต่การแพ้ หกถึงเจ็ด มันเยอะมากแต่มันเกิดขึ้นแล้วเราต้องยอมรับมันแล้วคุณผู้ชมนะครับฟังข่าวนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับและหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยและก่อนจะจากไปขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ด้วยละกันนะครับกับเว็บไซต์ BallDeaw ดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ